สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้มีไอเทมมารีวิวให้เพื่อนๆชมอีกแล้วนะครับ อันนี้เป็น gift box ที่ได้จากการซื้อ Mi Mix สี่นะครับ แต่ว่า Mi Mix สี่ยังมาไม่ถึงนะครับ แต่ว่าได้Mi Gift Box มาแล้วครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าข้างใน Mi Gift Box นี้มีอะไรในกล่องบ้างนะครับ เดี๋ยวไปดูกัน เดี๋ยวขอเปิดนะฮะ กล่องค่อนข้างจะใหญ่นะครับ ประมาณเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับ ไม้บรรทัด ไม้บรรทัดคูณไม้บรรทัดนะครับ สูงประมาณ สิบกว่าเซนนะฮะ กล่อง gift box นี่ค่อนข้างอลังการเลยฮะ คุ้มค่าต่อการซื้อซื้อ คุ้มค่าต่อการซื้อ Mi Gift Box มากๆครับ โอเค เปิดกันเลย เดี๋ยวตัวนี้แกะรีวิวปุ๊บผมจะขายด้วยนะครับ เพราะตัวนี้น่าจะยังไม่มีใครครอบครองในไทยนะครับผม โอเค เปิดมาดูด้านในครับ มีอะไรบ้างวะ นี่ฮะ ของที่มีครับ โอ้ ดูค่อนข้างที่จะ Exclusive มากๆครับ อย่างแรกไม่รู้อะไรนะครับ เดี๋ยวมาแกะดูกัน อย่างแรกนะฮะ สาย ยู เอส บี นะครับ หัวเป็นอะไรเนี่ย ขอแกะเลยแล้วกัน นี่ฮะ เป็นสาย Micro ยู เอส บี ปกตินะครับ เห็นไหมครับอ่าน่าจะเป็นสายชาร์จของโคมไฟในเซ็ตเขาก็แถมมาให้เลยนะครับ ชิ้นที่สองล่ะ มีอะไรบ้าง ขอเก็บก่อนแล้วกัน มันอาจจะหลุดโฟกัสไปบ้างนะครับ เพราะว่าใช้มือถือเอ่อ Redmi Note สิบถ่ายนะครับ ตั้งไว้ที่ โฟร์ เค นะฮะ ชิ้นที่สองอะไรเอ่ย ไปดูกัน ไอ้นี่นะฮะ เป็นพื้นผิวเหมือนเป็นไม้แข็งๆ เป็นกระดาษอัดแข็งๆนะฮะ แข็งมาก นี่ครับ ชิ้นที่สองนะฮะ ก็เป็นสายชาร์จอีกนั่นแหละครับ สายชาร์จอาจจะต้นทุนประหยัดต้นทุนหน่อยนะฮะ แต่ว่าก็ใช้ชาร์จได้แหละก็เป็นสีดำนะครับ ชิ้นแรกเป็นสีขาวนะครับ โอเค อันนี้ก็ไม่มีอะไรนะฮะ ไอเทมชิ้นที่สองนะครับ เป็นสายชาร์จ มาชิ้นถัดไปกันครับ ชิ้นถัดไป อันนี้ฮะ น่าจะเป็นกระบอกน้ำเก็บความเย็นนะครับผม อ่า นี่ฮะ พัสดุค่อนข้างดีนะครับ หนา นี่ฮะ เขาจะบอกแบรนด์ของเขาไว้ว่า so dot home เนี่ยฮะ stainless steel อ๋อ ข้างในเป็น stainless แล้วก็หุ้มด้วย เอ่อ น่าจะเป็นเซรามิกพลาสติกอะฮะ นี่ฮะ ขนาดบรรจุ สิบสองจุดแปด ออนซ์นะครับ สามร้อยแปดสิบ มิลลิลิตร นะครับผม อ่า เดี๋ยวมาดูด้านในกันเป็นยังไง ก็กดครับ กดแล้วมันจะเด้งมาเลยฮะ นี่ฮะ อันนี้เปิด เปิดได้ไหมอ๋อ เปิดได้ด้วยครับ นี่ฮะ อ่า ข้างในก็จะมีคู่มืออะไรเงี้ย ฝาเป็นอย่างนี้นะครับ น่าจะเก็บความร้อนความเย็นได้สบายๆครับ ดูหรูหราหมาเห่าจริงๆ มาไอเทมชิ้นถัดไปครับผม ไอเทมชิ้นถัดไปครับ เอาเป็นอันนี้แล้วกัน ดำๆนี่ไม่รู้คืออะไร อ๋อ เป็นลำโพงครับผม เป็นลำโพง เห็นไหมฮะ สามารถเชื่อมต่อปิดเปิด มันมีไฟกระพริบอยู่ ไม่รู้เปิดหรือปิด เป็นบลูทูธนะครับ รับสายได้ด้วย เห็นไหม เปิดเสียงปิดเสียง อ่า มันบอกว่าชาร์จไฟเนี่ย ดี ซี ห้าโวลต์ ห้าร้อย แอมป์เองครับ แบตตัวนี้ไม่เยอะมากนะฮะ Made in China นะครับ เนี่ยครับ ไม่รู้กันน้ำหรือเปล่านะ แต่ก็ดูทนทานแน่นหนา อันนี้คือสายเสียบปลั๊กชาร์จนะครับ ก็หรูหราอีกนั่นแหละ ถือว่าโอเค ดูดีอ่ะ เดี๋ยวผมลองกดค้างนี่มันดัง มันมีไฟสีน้ำเงินขึ้นอยู่ อ่าโอเค อันนี้คือปิดละ มันดังตึ๊ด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 อ่ามาไอเทมชิ้นถัดไปชิ้นสุดท้ายนะครับ ชิ้นถัดไปนี่ดูแบบดูดีมากนี่ฮะไอเทมชิ้นถัดไปก็คือ Yeelight นะครับ ก็น่าจะเป็นโคมไฟตั้งโต๊ะนะฮะ เห็นไหมนี่ฮะ Yeelight นะครับอาจจะสั่นๆหน่อยเพราะว่าผมอยู่บนตั้งบนแขนกล้องมี serial ด้วยนะอ่านี่ฮะเป็นสีขาวนะครับ ตอนแรกนึกว่าคาถาของเซเลอร์มูนใช้งานยังไงก็อันนี้ฮะเห็นไหมก็จะเป็นแบบนี้ตั้งโต๊ะแบบนี้นะฮะเห็นไหมครับเนี่ยตอนตั้งโต๊ะก็จะเป็นเป็นประมาณเนี้ยเนี่ยครับกลางได้เห็นไหมฮะแล้วเปิดปิดล่ะเรามาดูเปิดปิดแล้วกันนี่ฮะปรับไฟอ่อนเป็นออกแบบ warm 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 light เรียก warm light นะฮะความสว่างระดับกลางความสว่างเยอะที่สุดนะครับใช้ตั้งหน้าโต๊ะคอมหรือว่าอ่านหนังสือตอนคืนได้ถือว่าโอเคน้ำหนักก็คือแบบใช้ได้คือคือดูแบบเกรดดีฮะใช้ใช้เกรดดีเลยเพราะว่าเนื่องด้วยเออเป็นของ Yeelight นะครับนี่ฮะชาร์จแบตด้วยเออ ยู เอส บี Micro ยู เอส บี นะฮะแบบเก่านะครับไม่ใช่ Type C นะฮะโอเคคร่าวๆก็เนี่ยฮะประมาณนี้กับไอเทมเอ่อ เขาเรียกว่าอะไรไอเทมที่แถมมากับ Mi Mix สี่นะครับมันจะมีทั้งแถมมากับ Mi Mix สี่ แล้วก็มีขายด้วยฮะแต่ว่าขายก็จะไม่มีตามท้องตลาดทั่วไปนะครับจะหายากหน่อยแต่ว่าผมมีช่องทางที่หาของพวกนี้อยู่แล้วเนาะโอเคอันนี้ใครต้องการผมก็จะเปิดราคาที่ หนึ่งพัน นะครับรวมส่งนะครับ หนึ่งพัน บาทรวมส่งก็จะมี สี่ อย่างคือโคมไฟ Yeelight นะครับปรับความสว่างได้สามระดับลำโพงบลูทูธนะครับแล้วก็กระบอกเก็บความร้อนความเย็นนะครับแล้วก็แพ็กเกจนี้เลยซึ่งพูดง่ายๆว่าคุ้มค่าครับกับที่จะเอาไปเป็นสะสมและพูดง่ายๆว่ากล่องนี้ฮะน่าจะเป็นชิ้นแรกในไทยเลยครับอ่าเพราะผมยังไม่มียังไม่เห็นใครถ่ายรูปลงเลยเนาะโอเคก็คร่าวๆประมาณนี้ครับผมอ่าสำหรับใครอยากสั่งซื้อก็ ติดต่อมาทาง Facebook นะครับแฮชแท็กมาเลยฮะที่ Facebook ว่า Zix แล้วก็เครื่องนอกครับก็จะเจอ Facebook ของผมซึ่งจะสามารถนำมือถือเครื่องนอกทุกรุ่นนะครับ limited ขนาดไหนก็จะนำมาขายให้เพื่อนๆได้นะครับใครสนใจติดต่อรุ่นไหนก็ทักเข้ามาเลยเบอร์โทร ศูนย์ แปด สอง ห้า หก เก้า ห้า สี่ สี่ หก หก ครับผมโอเคสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ